เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ตลาดสดนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่มีประชาชนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากค่ะ ในที่แห่งนี้นะคะก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องรักษาความสะอาด มีคำแนะนำตามหลักสุขาภิบาลง่ายๆแบบนี้ค่ะ 1 ในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ มี 3 จุดที่สำคัญ แล้วก็อยากจะเน้นเป็นสำคัญก็คือ อันที่ 1 พื้นที่ทางเดินนะคะ อันที่ 2 ค่ะ แผงที่ขายจำหน่ายอาหารค่ะ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของเขียง ตามหลักสุขาภิบาลมี 2 ข้อง่ายๆค่ะ ในการทำความสะอาดคือ 1 การทำความสะอาดด้วยน้ำผสมผงซักฟอก อันนี้ก็สามารถทำความสะอาดได้ทั้งแผงสถานที่จำหน่ายอาหารและพื้นที่ทางเดิน ส่วนอันที่ 2 ก็คือในเรื่องของการใช้น้ำผสมคลอรีนด้วยสัดส่วน 100 ppm อันนี้สามารถทั้งกำจัดเชื้อโรคและลดกลิ่นคาว เพียงแค่นี้ค่ะ ตลาดของเราก็จะไม่เป็นที่สะสมเชื้อโรคอีกต่อไป ศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์กรมอนามัยขอเชิญชวนให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่แผงของตนเอง รวมถึงพื้นที่ทางเดินเพื่อให้ตลาดสดของเราเป็นพื้นที่ที่ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจค่ะ เชิญชวนทุกท่านค่ะ